โรงเรียนศรีนครมูลนิธิ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนโยบายการจัดการศึกษาดังนี้ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รอบรู้ อยู่ร่วมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุข เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมวัฒนธรรมจีน ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมนำวิชาการเป็นพื้นฐานแห่งปัญญา โรงเรียนศรีนครมูลนิธิได้จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นในการพัฒนาผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ในด้านต่างๆ และส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิต เพื่อการศึกษาและการประกอบอาชีพ โดยมุ่งเน้นด้านคุณธรรมและจริยธรรมเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนมีผลงานและกิจกรรมเด่นดังตัวอย่างต่อไปนี้
ห้องเรียนขงจื่อดีเด่น 1 ใน 5 ของโลก เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2559 จากการพิจารณาห้องเรียนขงจื่อกว่า 1,000 แห่งทั่วโลก โรงเรียนเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคณิตอัจฉริยะ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี โดยมีนักเรียนครูผู้สอนคณิตศาสตร์ หรือผู้ที่สนใจในเขตพื้นที่ภาคใต้ เข้าร่วมประมาณ 2,000 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้คะแนน 100 คะแนนเต็มในวิชาคณิตศาสตร์ในการสอบโอเน็ตปี 2560 รางวัลการแข่งขันพูดสุนทรพจน์ สะพานสู่ภาษาจีนชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการแข่งขันสะพานสู่ภาษาจีน ระดับมัธยมศึกษาทั่วโลกครั้งที่ 11 รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ ในโครงการเยาวชนไทยมั่นใจโตไปไม่โกงประจำปี 2561 นักเรียนได้รับทุนการศึกษาเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ณ ประเทศจีน ปัจจุบันเป็นนักเรียนรุ่นที่ 4 นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับทุนศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 3 ปี ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองในการแข่งขันวิชาการวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมคณิตคิดเลขเร็ว ในมหกรรมนานาสาระครั้งที่ 1 ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองในการแข่งขันเทควันโด 2017 คิมันยองคัพ อินเตอร์เนชั่นแนลโอเพ่นเทควันโดแชมเปี้ยนชิพ ณ ประเทศเกาหลี ด้านการแข่งขันวาดภาพ นักเรียนโรงเรียนศรีนครมูลนิธิ ได้รับรางวัลต่างๆ จากหลากหลายสถาบันและหลากหลายเวที รางวัลชนะเลิศการแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์จังหวัดสงขลา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง หุ่นยนต์ 6 ขา Six Legs Robot ในโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนเรียนรู้นอกห้องเรียน ณ ศูนย์การค้าเดอะฮับรังสิต กรุงเทพมหานคร โรงเรียนศรีนครมูลนิธิ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการเรียนการสอนแบบสเต็ม ด้านอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน จากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ โดยเป็นหนึ่งใน 12 โรงเรียนของภาคใต้ โรงเรียนศรีนครมูลนิธิ จัดกิจกรรมทัศนศึกษาสิงคโปร์ ปีนัง กัวลาลัมเปอร์ สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้และฝึกฝนทักษะทางภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนอกชั้นเรียน อันจะเป็นการส่งเสริมศักยภาพ พัฒนาทักษะการฟังการพูดการเขียนจากชาวต่างชาติ นอกจากนี้ยังฝึกฝนให้นักเรียนเป็นผู้สื่อข่าวและช่างภาพในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนศรีนครมูลนิธิ ร่วมส่งเหล่าซือเพื่อเป็นอาสาสมัครล่ามภาษาจีน ในกรณีเหตุเรือล่ม ณ จังหวัดภูเก็ต ในทุกๆปี นักเรียนจะได้ไปเข้าค่ายภาษาและวัฒนธรรมจีน ณ ประเทศจีน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เปิดห้องเรียนพิเศษห้องเรียนภาษาจีนในระดับชั้นอนุบาล 1 จัดการเรียนการสอนด้วยภาษาจีนโดยเหล่าซือชาวจีนและเหล่าซือชาวไทย โครงการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทุกห้องเรียน Smart Classroom เพื่อให้ครูใช้สื่อการสอนนอกเหนือจากการให้นักเรียนเรียนรู้ในตำรา ห้องปฏิบัติการทางภาษาจีน เพื่อพัฒนาทักษะการฟัง การพูด การอ่านภาษาจีน โรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมชมรม เพื่อพัฒนาความถนัด ความสนใจ ตามความต้องการของผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการเติมเต็มความรู้ ความชำนาญ และประสบการณ์ของผู้เรียนให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เพื่อการค้นพบความถนัดและความสนใจของตนเอง และพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ โรงเรียนได้จัดให้มีการเรียนร่วมของเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษประเภทต่างๆ เช่น มีความบกพร่องทางการได้ยิน มีความบกพร่องทางสติปัญญา โดยจัดให้นักเรียนเหล่านี้ เข้ามาเรียนในชั้นเรียนปกติ เพื่อให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โรงเรียนศรีนครมูลนิธิ ได้รับมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหารของกรมอนามัย โรงอาหารมาตรฐานระดับดีมาก ในปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2562 โรงเรียนให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 108 จุด ทั่วบริเวณโรงเรียน
ศรีนครขจรเกียรติเกรียงไกร ศรีวิไลเรื่องรุ่งมุ่งศึกษา เกียรติศักดิ์รักไว้ยิ่งชีวา รักสัจจะสามัคคีมีวินัย เฉลิมชัยศรีนครขจรเลิศชูชาติเชิดแดนดินถิ่นไทยไฟ มั่นในศาสตร์ธรรมะประจำใจ รักชาติไทยภักดีศรีภูมินทร์ มันศึกษาเรียนเล่นเป็นเวลา เชิดชูหน้าพรีเพนเกษมทวิน สุขสวัสดิ์พัฒนาสยามแดนดิน ทั่วทุกถิ่นแซ่ซ้องศรีนคร ศรีนครขจรเกียรติเกรียงไกร ศรีวิไลเรื่องรุ่งมุ่งศึกษา เกียรติศักดิ์รักไว้ยิ่งชีวา รักสัจจะสามัคคีมีวิ
上课。老师好。同学们好，请坐。谢谢老师。我们先来复习一下词语，大家看，这是什么？粥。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 这个呢？周末。
周末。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 你们喜欢周末吗？喜欢。刘一飞，这个周末你要做什么？看电视，还有吗？看电影。好，请坐。好，第二个。
足球课。什么课？这是什么？跑步。这是。
ศรีวิไลเรื่องรุ่งมุ่งศึกษา เกียรติศักดิ์รักไว้ยิ่งชีวา รักสัจจะสามัคคีมีวินัย เฉลิมชัยศรีนครขจรเลิศชูชาติเชิดแดนดินถิ่นไทยไฟ มั่นในศาสตร์ธรรมะประจำใจ รักชาติไทยภักดีศรีภูมินทร์ มันศึกษาเรียนเล่นเต็มเวลา เชิดชูหน้าพรีเพรเกษมทวิน สุขสวัสดิ์พัฒนาสยามแดนดิน ทั่วทุกถิ่นแซ่ซ้องศรีนคร